กราบนมัสการพระมหาเอกชัยวิสุทโธ อาจารย์ประจำวิชากับผมพระธวัชชัยวิสุทโธ นิสิตคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่สี่ เอกสังคมศึกษา ประธานสภานิสิตมจรหนองคาย วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ประวัติและความเป็นมาโรงเรียนวัดโกเสยเขต ซึ่งเป็นโรงเรียนเดิมที่กับผมได้จบการศึกษามา ต่อไปนี้กับผมจะได้แนะนำอาคารสถานที่ ให้ได้รู้จักกันนะครับ ถัดจากพระอุโบสถนะครับ คืออาคารสำนักงานห้องพระครู นะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นอาคารโรงเรียนวัดโกเสยเขตนะครับ อาคารหลังนี้สร้างเมื่อปีสร้างวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ มีห้องเรียนเจ็ดห้องนะครับ มี ห้องสมุดหนึ่งห้องนะครับ มีห้อง พยาบาลหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ห้อง วิทยาศาสตร์นะครับ รวมเป็น สิบเอ็ด ห้องนะครับ และอาคารถัดมานะครับ ก็คืออาคารอเนกประสงค์นะครับ ที่ เวลามีกิจกรรมนะครับ นักเรียนนะครับ ก็จัดกิจกรรม อาคารอเนกประสงค์หลังนี้นะครับ สามารถบรรจุ สามเณรได้ สองร้อย รูปนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการเล่าประวัติและความเป็นมาของโรงเรียนวัดโกเสยเขตครับ ประวัติโรงเรียนวัดโกเสยเขตนะครับ วัดโกเสยเขตตั้งอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้า บ้านปะโค ถนนแก้ววรวุฒิ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลปะโค อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย อาคารเสนาสนะประกอบด้วยพระอุโบสถ ศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์สามหลัง ปูชนียวัตถุมีพระพุทธรูปสำริด วัดโกเสยเขตหรือวัดนาไหมในอดีต สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีพระพรหมาโกสโล ได้นำศรัทธาญาติโยมในหมู่บ้าน บุกเบิกที่วัดเก่าจนราบเตียน แล้วได้สร้างเสนาสนะเสนาสนะขึ้น ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เขตวิสุงคามสีมา กว้าง เจ็ด เมตร ยาว สิบห้า เมตร การบริหารและการปกครองมีเจ้าอาวาส เท่าที่ทราบนามคือ รูปที่หนึ่ง พระพรหมาโกสโล รูปที่สอง พระแดงโสภโน รูปที่สาม พระแพงยสินทโร รูปที่สี่ พระโสมสุตจาโร รูปที่ห้า พระเก่งประภัสโร รูปที่หก พระสุทัศน์ปัญญาทโร รูปที่เจ็ด พระศรีดาพุทธรักขิโต รูปที่แปด หลวงพ่อพุธธรรมสโร รูปที่เก้า พระมหาเสถียรกันตสีโล รูปที่สิบ พระครูประภากรวิสุทธิ์ รูปที่สิบเอ็ด พระอานนท์ปัญญาวุฒโธ การศึกษาโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรม เปิดสอนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีวัดโกเสยเขต เปิดดำเนินการสอนมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มาจนถึงปัจจุบัน และมีศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดเปิดสอนตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก มาจนถึงปัจจุบัน ส่วนโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาวัดโกเสยเขต นั้นอนุญาตให้เปิดการดำเนินการเรียนการสอนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มาจนถึงปัจจุบัน มีอาคารเรียนหนึ่งหลัง อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง กุฏิที่พักนักเรียนสามหลัง มีผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารเรียงตามลำดับดังนี้ หนึ่ง รูปที่หนึ่ง พระครูมงคลเขมคุณ อดีตเจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคาย รูปที่สอง พระมหาสุรินทร์ชินวังโส อดีตรองเจ้าอาวาสวัดโกเสยเขต รูปที่สาม พระครูประภากรวิสุทธิ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดโกเสยเขต รูปที่ห้า รูปที่สี่ พระมหาสวัสดิ์อหิงสโก เจ้าอาวาสวัดกุมภประดิษฐ์ รูปที่ห้า พระครูสุนทร สุกิจสุนทร เจ้าอาวาสวัดสุภกิจเจริญ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้รับอนุญาตจัดให้ตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้า สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับอนุญาตจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายครับ